ในทุกๆวันเราก็พูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคืออะไร มันคือกฎธรรมชาตินะทุกคน มันคือกฎที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเอง ยอมรับตัวเองว่าเราเป็นสิ่งไหนอยู่ในตอนนี้ ทุกอารมณ์ของการเป็นของเราเนี่ยบางครั้งนะคะ เราก็รู้สึกว่าทำไมเราเป็นคนขี้เกียจจังเลยอะทำไมเราเป็นคนแย่แบบเนี้ยทำไมเราตัดสินใจผิดแบบเนี้ย จริงๆ ทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเราอะค่ะ ให้เราแค่รู้ตัวว่าวันเนี้ยเราแค่รู้สึกขี้เกียจแต่เราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ประโยคนี้ไหม ทุกอารมณ์ที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนจะลบนิดนึงอะให้เรารู้สึกว่าตอนนี้ฉันเป็นแบบนั้น ฉันรู้สึกแบบนั้นในตอนนี้ แต่ไม่ใช่ฉันเป็นคนแบบนั้นในตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราเป็นคนขี้เกียจ มันคือการตีตาประทับตาว่าเราเป็นคนคนนั้น และเมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนคนนั้น กระบวนการของการดึงดูดมันจะทำให้เราเป็นคนขี้เกียจซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าเรานะคะ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ ว่าวันนี้ ขี้เกียจแต่ฉันแค่รู้สึกขี้เกียจ เพราะฉะนั้นเราแค่รู้สึกขี้เกียจ เราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจ ความขี้เกียจมันจะค่อยๆจางหายไป